สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วไร้สาระนะครับผมไร้สาระ ตั้งชื่อรายการว่าไร้สาระเพราะว่าไม่ได้มีสาระอะไรเลยนะครับเฮ็ดคลิปลอยคนมาเบิ่งซื่อๆ <laughs> นะฮะทำคลิป ให้คนมาดูเฉยๆนะครับผมพอได้เป็นกระแสเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าไปนั่งกินข้าวคำใหญ่ๆไม่มีใครดูคือว่าเบิ่งให้ผมแหน่พ่อพี่น้องนั่นนั่งกินข้าวคำใหญ่ๆคนเบิ่งน่ะแหม <laughs> ไม่ดู <laughs> จำเป็นต้องไปหาเช่าพงเช่าพระมานั่งโม้ชอบให้โม้เนาะเอา นะครับ วันนี้ก็ โม้เรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับดูพระนะไม่ต้องดูเล็บเพราะว่าเล็บมันยังไม่พอที่จะตัดนะครับดูพระก่อนนะครับอย่าเพิ่งดูเล็บ <laughs> ซ่อมแต่เล็บคนนอเจ้าหน่อย อ่ะนะครับเห็นหน้า ดีกว่า เห็นหลังคาบ้านนะครับเห็นหลังคาบ้านก็ยังดีกว่าไม่เห็นหน้า นะครับผมอ่ะ แต่ว่าที่ ไม่อยากเห็นก็คือว่าไม่อยากเห็นเธออยู่กับคนอื่นแค่นั้นเอง <laughs> มาในแบบไหนเนี่ยวันนี้นะฮะอกหักมาหรือเปล่าเราเนี่ยนะฮะ อ่ะนะครับอันนี้นะครับถ้าตามชื่อโอ้ฝนตกอีกแล้ว ถ้าตามชื่อ เหรียญที่เขาเรียกกันเขาจะเรียกว่าเป็นเหรียญหยดน้ำนะครับเพราะว่าลักษณะนะครับลักษณะก็เป็นอ้าวฝนตก ลักษณะก็เป็น รูปหยดน้ำนะครับเขาก็เรียกว่าเหรียญหยดน้ำนั่นเองนะครับเป็นของหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็น อาจารย์ทิมนะครับอาจารย์ทิม นะครับพ.ศ. 2543นะครับ2543หรือ42เนี่ยเอ๊ะ ดูหน่อยสิ ข้อมูลนี่ ผมสายตาเป็นยังไงเนี่ย สายตาสั้นแต่รักฉันยืนยาวอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> อ่ะนะฮะ ดูหน่อยสิปีอะไร ปี43นะครับ อ่ะปี43นะครับโค้ด57นะครับต่อโค้ด57ไว้นะครับโค้ด57ก็ หมายถึงอาจจะเป็นเหรียญที่57นั่นแหละโค้ด57เพราะว่าแต่ละเหรียญเนี่ยโค้ดไม่เหมือนกันเลย นะครับโค้ดไม่เหมือนกันเลยนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างปี 2543 ตามข้อมูลนะครับก็ไม่ได้มีข้อมูลละเอียดอะไร นะครับไปสืบค้นข้อมูลแต่เหรียญเป็นเหรียญแท้มีการจัดสร้างจริงแต่ว่า ก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเพราะว่าทางวัดช้างให้ก็น่าจะจัดสร้าง วัตถุมงคลย้อนยุคของหลวงปู่ทวดเนี่ยนะฮะทุกปีทุกปีนะครับทุกปีต้องมีย้อนยุคทุกปีแล้วแต่วาระไหน จะสร้างขึ้นในวาระไหนนะครับมีเสียงฝนนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังจะตก นะครับผมอ่ะนะครับคร่าวๆนะครับตามข้อมูลคร่าวๆก็ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับปี43 2543นะครับแต่ว่าเป็นเหรียญที่นะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้เลยนะครับโดยนะครับมีพระเกจินะครับสายใต้นะครับ มีพระเกจิคณาจารย์ที่ทรงฌานวิเศษเนี่ยนะครับในสายใต้ยุคนั้นเนี่ยฮะเข้าร่วมพิธีปลุกเสกนะครับแล้วก็ทำพิธี ปลุกเสกเนี่ยนะครับที่วัดช้างให้เนี่ยอย่างเข้มขลังนะครับแล้วก็ เขาบอกว่านะครับข้อมูลบอกว่าได้อัญเชิญนะครับได้อัญเชิญดวงจิตนะครับได้อัญเชิญดวงจิตของหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับมาประทับทรงนะครับมาประทับทรงร่วมเสกด้วยนะครับ ว่ากันอย่างนั้นนะข้อมูลนะครับ ได้ เสียงฝนแทรกหน่อยนะฮะเพราะว่าฝนตกหนักเลย <laughs> สงสัยนี่เห็นไหมขังขนาดไหนขนาดว่าเทวดายัง ประพรม <laughs> น้ำจาก ฟ้าลงมาเลยตอนที่กำลังรีวิวเนี่ยนะฮะนะครับ ก็ ประทับทรงเสกนะครับตามข้อมูลว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีใบนะครับมีใบที่อะไรอ๋อใบประกาศ นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยกล้องนี่อนาถาเนาะ มีใบประกาศนะครับมีใบประกาศที่เขาเรียกอะไรไปประกาศโฆษณานะที่ทางวัดจะสร้างขึ้นนะเขาบอกว่านะครับทางวัดช้างให้เนี่ยนะครับไม่มีการนะครับไม่มีการนำไปแจกจ่ายที่ไหนที่อื่นนะครับไม่มีการนำเหรียญรุ่นนี้ไปแจกจ่ายที่อื่นนะครับให้นะครับ ให้คนที่ต้องการบูชานะครับที่ต้องการบูชาในเหรียญวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยให้มารับเองนะครับให้มารับเองที่วัดช้างให้ นะครับให้มารับเองนะครับที่วัดช้างให้นะครับแล้วก็บอกไว้ว่า ได้อัญเชิญนะครับได้อัญเชิญดวงจิตนะฮะได้อัญเชิญดวงจิตของหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับมานะครับมาประทับหรือมา เขาเรียกอะไรประสิทธิ์ประสาทในเหรียญวัตถุมงคลรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับใครที่ ต้องการนะครับต้องการความสำเร็จในด้านต่างๆนะครับก็สามารถที่จะนะครับสามารถที่จะ จุดธูปจุดธูปกี่ดอกผมจำไม่ได้นะแต่ไปลืมแต่ว่าตามที่ใบเขาเขียนไว้ให้จุดธูปแล้วก็ เตรียมอะไรนี่แหละเตรียมดอกไม้ธูปเทียนอะไรนี่แหละที่บูชาหลวงปู่ทวดเนี่ยนะฮะแล้วก็เขาเรียกอะไรบนบานศาลกล่าวได้นะครับบอกกล่าวได้บนบานศาลกล่าวได้ของวัตถุมงคลรุ่นนี้เพราะว่า ทางวัดเนี่ยเขาได้อัญเชิญหลวงปู่ทวดมาประทับทรงแล้วก็เสกแล้วก็ประจุเขาเรียกกันนะประจุดวงจิตนะครับไว้ในวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ทุกเหรียญว่าอย่างนั้นนะ เขาว่าตามข้อมูลเนาะนะครับอันนี้เดี๋ยวจะหาว่าเอารู้ได้ไงจับพลังพระหรือวะ <laughs> ไม่ได้จับพลังพระนะครับก็ไปอ่านข้อมูลมาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดที่ใครต้องการแบบ ของดีราคาถูกนะครับเพราะว่าราคานี่แต่ก็ บางเว็บนะบางเว็บก็ขายกันอยู่ 1,500 นะครับบางเว็บก็300 500นะครับ แต่หลักๆก็จะอยู่ที่ 1,000 อ่ะ 1,000 บวกลบนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเขาบอกบางเว็บนะมันก็อยู่ที่ 1,000 บวกลบก็ไม่รู้ว่าบวกขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าลบลงเท่าไหร่ลบลง1,000 ลบลง900หรือเปล่าเหลืออยู่100เดียวนะครับ <laughs> นะฮะก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ เขาเรียกอะไรเป็นวัตถุมงคลที่ยังราคาไม่แพงแล้วก็ตามข้อมูลเขาบอกเป็นการจัดสร้างที่พิธีดีอะพูดง่ายๆนะครับพิธีดีเกจิคณาจารย์ที่ มีชื่อเสียง ที่ทรงฌานในยุคนั้นร่วมปลุกเสกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่จำชื่อ ไอประธานหรือผู้ที่ทำการสร้างไม่ได้นะผมจำไม่ได้นะครับผมจะมีข้อมูลเขาบอกอยู่ว่าผู้ที่พาไอผู้ที่เขาเรียกอะไร เป็นเจ้าพิธีจัดสร้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ปลุกเสกที่วัดช้างให้ด้วยนะฮะนี่หน้าตาหลวงปู่ทวดนะครับเป็นเหรียญเดิมๆแต่จมูก มีตำหนินิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่อาจจะเก็บไว้สภาพไม่ดีอาจจะไม่ได้ไปซีนไว้ไงวางไว้บนหิ้งเป็นแบบ วางไว้แบบคนบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยวางไว้ก็ไม่ได้พิถีพิถันในการเก็บสักเท่าไหร่ นะครับนี่ข้างหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับด้านหลัง นะครับด้านหลังก็เป็นพระอาจารย์ทิมนะครับนี่พระอาจารย์ทิมนะครับเขาจะเขียนว่าอาจารย์ทิม นะครับผมอาจารย์ทิมก็คือเป็นผู้ที่ สร้างนะครับเป็นผู้ที่สร้าง หลวงปู่ทวดนะครับรุ่นแรกปี2497เนื้อว่านนะครับเป็นผู้สร้างรุ่นแรกแล้วก็เป็นผู้ที่ เขาเรียกอะไรเป็นผู้ที่อัญเชิญนะครับดวงจิตของหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับประทับทรงนะครับในการเสก วัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดทุกครั้งแล้วก็ หลวงปู่ทวดก็มาเขาเรียกอะไรนะ มาเข้านิมิตหรืออะไรเนี่ยบอกกล่าวเกี่ยวกับสูตรการสร้างพระเครื่องสูตรการสร้าง พระหลวงปู่ทวดนี่แหละนะครับพวกเนื้อผงเนื้อว่านพวกไปตามผงว่านตามว่านตามดินกากยายักษ์ที่อยู่บนเขาอะไรนะ เทือกเขาอะไรจะมีอยู่ที่เดียวที่เป็นดินกากยายักษ์ที่เรียกกันแล้วก็พวกเพชรหน้าทั่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นสูตรสร้างในเขาเรียกอะไร พระ หลวงปู่ทวดรุ่น2497นะครับปัจจุบันก็ราคาก็หลายๆแสนนะครับหลายๆแสนบางทีก็อาจจะถึงล้านด้วยซ้ำมั้งแต่ก็หายากนะครับหายากแต่ไม่เป็นไรนะครับรุ่นแรก ก็แพงเราก็มาหารุ่นย้อนยุคเอาเราก็ไปเลือกเอานะครับเลือกเอาว่าเราชอบแบบไหนชอบแบบไหนในการแขวนนะครับเพราะว่าหลวงปู่ทวดนี่เขาเรียกอะไร คนนิยมกันทั่วประเทศต่างประเทศก็นิยมนะครับเพราะว่ามีความโดดเด่นมากในเรื่องการออกในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะนิรันตรายออกไปทางคุ้มครองนิรันตรายแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับก็จะขึ้นชื่อมากๆขึ้นชื่อ มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับถ้าเราจะเขาเรียกอะไรนะนำมาเช่าบูชาเพื่อแขวนคอพึ่งพุทธคุณก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องรุ่นเท่าไหร่ให้ดูแบบ พิธีจัดสร้างดีๆอะไรอย่างเงี้ยดูเกจิคณาจารย์ที่ เข้าเสกอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะให้ดีก็ควรที่จะ เลือกวัตถุมงคลที่ทางภาคใต้จัดสร้างนะครับที่ทางภาคใต้จัดสร้างที่เป็นศิษย์สายทางหลวงปู่ทวดนี่แหละทางหลวงปู่ทวด นะครับ จัดสร้างนะครับจะดีกว่านะครับจะดีกว่าออกที่อื่นไม่ใช่ว่าออกที่อื่นไม่ดีนะ ออกที่อื่นก็ดีออกที่วัดพุทธไทยสวรรค์ก็ดีออกที่วัดไซใต้ก็ดีออกที่ของหลวงปู่ดูก็ดีของหลวงปู่ดูวัดสแกก็ดีแต่ว่าถ้าเราแบบว่าไม่มั่นใจหรือคิดไม่ออกแบบว่าถ้ามันเลือกไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยให้เลือกทางที่ทางสายใต้จัดสร้างสายทางเขาอ้อบ้างทางพูดง่ายๆก็ทางสายใต้นั่นแหละ จะสร้างก็น่าจะนะครับน่าจะ เขาเรียกอะไรลดความกังวลนะครับลดความกังวลลดความไม่แน่ใจของเราลงไปได้เพราะว่าหลวงปู่ทวดก็อยู่วัดช้างให้ปัตตานีภาคใต้ใช่ไหมฮะเราก็ได้ เช่าจากทางภาคใต้มันก็จะแบบว่าเราจะมีความมั่นใจขึ้นมีความอุ่นใจขึ้นนะครับผมก็ไปเลือกเอานะครับส่วนเหรียญประเภทนี้ก็แล้วแต่จะตกลงกันนะครับราคาก็ราคากลางไม่มีนะบางเว็บก็ขายกันอยู่ 1,500 บางเว็บก็ 1,100 บางเว็บก็500บางเว็บก็200 300ก็ไม่รู้ว่าความแน่นอนอยู่ตรงไหนนะครับก็แล้วขึ้นอยู่กับเนื้อขึ้นอยู่กับความสวยขึ้นอยู่กับสภาพนั่นแหละแล้วก็สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับ คนสองคนที่จะเจรจาตกลง เช่าหาเปลี่ยนมือกันนะครับผมอ่ะนะครับไม่ผิดหวังนะครับจะแขวนรุ่นไหนก็ได้นะครับก็ไม่ได้อะไรผมนี่เห็นไหม อันนี้รู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> เช่ามานี่เห็นไหมเห็นว่าสวย เห็นว่าสวยไงเป็นแบบพิมพ์แบบโบราณเลยแต่ว่าก็ไม่ได้เก่านะองค์เนี้ยหลวงปู่ทวดเนี่ยเห็นไหม ผมก็ชอบนะองค์นี้เจ้าของเดิมเขาน่าจะ เขาเรียกอะไรน่าจะ ถอดออกจาก เลี่ยมทอง <laughs> น่าจะถอดออกจากเลี่ยมทองนะฮะอ่ะ ผมว่าทำเป็นแบบหน้าเหมือนกับ05เลยเห็นไหมหน้าเหมือนกับปี05เลยนะครับผมนี่ หน้าหลวงปู่นะครับนี่ เนี่ยครับผมนี่ ดูแล้วดูสวยดูเป็นแบบโบราณอะนะครับสกรุ่นสกปี44ปีอะไรเนี่ยที่วัดห้วยมงคลก็ทำพิมพ์นี้นะครับแต่ด้านหลังเขาจะมีพระปนามาภิไธยสกด้วยแต่อันนี้ไม่มีนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่า รุ่นไหนผมก็ยังหาเขาเรียกอะไรหารุ่นไม่เจอเลยนะครับหารุ่นไม่เจอนะครับแต่ว่าผมดู พิมพ์ทรงเนื้อหาแล้วนะครับดูพิมพ์ทรงดูเนื้อหาแล้วดูพิมพ์แล้วนะครับรู้สึกว่าชอบ นะครับรู้สึกว่าชอบก็เลยเก็บมาเห็นไหมฮะเส้นสายลายจีวรมือนะครับเท้ากลีบบัว นะครับมีความคมชัดลึก ดูเป็นธรรมชาติดูมิติพระดูผมว่าดูสวยดีผมก็เลย เก็บมานี่แหละนะครับเก็บมานะครับเพื่อ มาจะมาเลี่ยมแล้วก็มาแขวนเหมือนกัน ปกติผมก็เดินทางจะแขวนหลวงปู่ทวดบ่อยเหมือนกันแต่ทุกวันอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน <laughs> ก็เลยไม่ได้แขวนนะครับแต่ก็ชอบเก็บหลวงปู่ทวดอยู่เหมือนกันเพราะผมก็มีประสบการณ์กับ พระเครื่องหลวงปู่ทวดอยู่บ่อยครั้ง ในสมัยทำงานที่เดินทางอ่ะผมเดินทาง นะครับเดินทางทำงานเนี่ยนะครับก็จะมีประสบการณ์เกี่ยวกับหลวงปู่ทวดนะแคล้วคลาดมาทุกครั้งเลย แคล้วคลาดปลอดภัย มาทุกครั้งเลยที่มีหลวงปู่ทวดขนาดรถไปยางรั่วก็แบบว่าไม่ได้รั่วแบบในป่าเลยนะเกือบจะเข้าป่าแต่ก็รั่วก่อนเลยตีรถกลับมาหา ร้านปะยางได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะก็อาจจะบังเอิญก็ได้แต่ว่ามันไม่ได้ว่าต้องแบบว่ามันเกิดขึ้นได้แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าให้เราไป อะไรนะไปแบบว่า ยุ่งยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าพวกยาง ระเบิดยางรั่วอะไร ขับรถอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้ทุกคนแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้เกิดแบบว่าในที่ห่างไกลชุมชนอะไรอย่างเงี้ยก็เลย นั้นมานะครับแล้วกระทั่งการ เขาเรียกอะไร รถตัดหน้าบ้างอะไรเกี่ยวกับอุบัติเหตุข้างทางบ้างทำให้เราแบบมีสะดุ้งมีสติ ขึ้นมาแบบกระทันหันเลยขับรถเพลินๆอ่ะใครเคยขับรถไหมขับรถเพลินๆแล้วก็แบบ คิดนู่นคิดนี่ไปเอาไปเอามามีนู่นมีนี่มาตัดหน้าตัดหลังอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบมีสติ ดึงสติขึ้นมาทันแล้วก็เหมือนมีคนมาแบบ กระตุกเรากระซิบเราหรือตบบ่าตบไหล่เราอะไรประมาณนั้นนะทำให้เรามีสติแล้วก็ ดึงสมาธิแล้วก็ เบรกรถแล้วก็หักหลบอะไรได้ทันอะไรประมาณเนี้ย นะครับผมส่วนอุบัติเหตุ ก็ดีนะ <laughs> ก็ไม่เดี๋ยวพูดว่าเดี๋ยวหาว่าผมโม้ นะเพราะว่าประสบอุบัติเหตุรถลงข้างทางก็แต่ผมก็แขวนหลายองค์นะวันนั้น <laughs> ก็ไม่รู้ว่าองค์ไหนนะฮะแต่ว่าหนึ่งในนั้นก็ต้องมีหลวงปู่ทวดได้ด้วยนะครับเพราะผมก็ ศรัทธาหลวงปู่ทวดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับแล้วก็แขวนหลวงปู่ทวดมา ตลอดติดตัวตลอดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมาทุกวันนี้ก็เลยไม่ได้แขวนเพราะว่าไม่ได้เดินทางนะครับแต่ก็ชอบเก็บอยู่เหมือนกันเอาแบบสวยๆไม่เน้นแบบ เก่าราคาแพงหรอกเพราะว่าราคาแพงก็คงไม่มีสตุ้งสตางค์ในการไปเช่านะครับก็อาศัยแบบ รูปแบบสวยงามพิธีถูกต้องนะครับรูปแบบสวยงามพิธีถูกต้องราคาย่อมเยานะครับพระดีราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเช่านะครับอย่าง ใหม่ๆก็จะมีอะไรนะของไอ้พระอาจารย์ทองวัดสำเภาเชยนะครับของ หลวงพ่อเขียว หลวงปู่เขียวหลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเขาบอกก็เก่งนะครับก็จะสร้างเป็นรุ่นใหม่ๆนี่แหละเหรียญละ100 200หรือองค์ละ100 200ก็เนี่ย ก็จะเก็บแบบนี้ก็ถ้าเจอก็เก็บเหมือนกันนะครับผมก็ถือว่า เขาบอกตามข้อมูลเขาบอก ท่านก็ เขาเรียกอะไร สื่อถึงดวงจิตของหลวงปู่ทวดได้เหมือนกันนะครับนะครับเอาหลวงปู่ทวดก็สร้างกันอยู่หลายรุ่นนะครับก็เลือกเอาชอบรุ่นไหน สกผมก็ทำไปแล้วนะสกปี44นะครับพิธีดีพิธีใหญ่อันนั้นผมก็ ติดตัวไว้เหมือนกันแต่ว่าเนื้อโลหะค่อนข้างที่จะหนักผมไม่ค่อยแขวนพระโลหะนะผมชอบเนื้อผง นะครับจะชอบเนื้อผงนะครับผมซะมากกว่า นะครับก็ เอาโอเคเนาะนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับก็ชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปวันนี้ก็ชมพระเครื่องหลวงปู่ทวดอีกหนึ่งรุ่นที่ พิธีดีนะครับพิธีดีราคาย่อมเยาอีกรุ่นหนึ่งมานำมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมอ่ะโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจร้อยๆในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับพี่ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ